Microsoft ก็ออกประกาศอย่างด่วนเลยนะครับ เพราะอะไร <laughs> อ่าเพราะว่า มันมีช่องโหว่นะครับ ของโปรแกรม Microsoft Office นะครับ ตั้งแต่รุ่น สองพันสิบหก สิบเก้า สองหนึ่ง สองสี่ และรวมถึง Microsoft สามหกห้า ด้วย <laughs> เออ
ครับ
นะครับ ซึ่งมันเปิดทางให้แฮกเกอร์รันโค้ดจากระยะไกลบนเครื่องเราได้นะครับ ช่องโหว่นี้มีอยู่สามรายการก็คือ ซี วี อี ขีดสองศูนย์สองห้าขีดห้าสามเจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็ สามตัวนี้คือนำหน้า ซี วี อี สองศูนย์สองห้า หมดเลยนะครับ แต่มันจะมีห้าตัวหลังก็คือ ห้าสามเจ็ดสามหนึ่ง ห้าสามเจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าสามเจ็ดสามศูนย์ ซึ่งเขาประเมินแล้วว่าอยู่ในระดับวิกฤตนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงสูงถึง แปดจุดสี่ ต่อใน สิบ คะแนน
อืม
แปดจุดสี่ จาก สิบ คะแนน ซึ่งเยอะมากนะฮะ
โคตรอันตราย
เออ ซึ่งประกาศไว้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับการจัดการหน่วยความอืม
ตอนรับวันแม่เลย
ใช่ เป็นจาก เป็นปัญหาเกี่ยวกับการจัดการหน่วยความจำแบบ use out after free อ่า ที่ทำให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ย สามารถแอบรันคำสั่งต่างๆ ได้เหมือนกับเป็นแอดมิน administrator อ่ะ ที่เราตั้งไว้แบบเอ่ออะไรเงี้ย เออ นะครับ หรือว่าผู้ดูแลระบบ
อืม
ผลก็คือสามารถดักขโมยข้อมูลติด อ่า ยัดมาแวร์เข้าไปในเครื่อง หรือยึดเครื่องของเราไว้โจมตีชาวบ้านเขาต่อ <laughs> เออ
โอ้ย
แบบ zero click ก็คือไม่ต้องคลิกอะไร ก็คุมคอมเราเดี๋ยวแหละ ตึงตึงตึงเออ นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ใครที่มี Office นะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบหก สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ รวมถึง Microsoft สามหกห้า นะครับ ทั้ง Windows และ Mac โอ เอส นะฮะ เออ Mac ก็ด้วยนะ เออ
อืม
ใครยังไม่ได้อัปเพจนะครับ
นั่นก็โดนนะ
รีบ ใช่ ใครยังไม่อัพก็ต้องรีบโหลดนะฮะ รีบอัปเพจ รีบอัพเลย ซึ่งมีสองวิธีก็คือ หนึ่ง ผ่าน Windows Update ตามปกติ อัปเดตพร้อมกับแอปอื่นๆเลย
ครับ
หรือ เข้าโปรแกรม Office สักตัวหนึ่งไปที่ไฟล์บัญชีตัวเลือกการอัปเดต แล้วก็อัปเดต อัปเดตเลย มันจะอัปเดตให้นะฮะ
อืม
ซึ่ง วิธีโจมตีที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือตัวแฮกเกอร์เนี่ยก็จะสร้าง ไฟล์อะไรก็ตามอ่ะ Word Excel PowerPoint หรือแม้กระทั่งผู้ใช้องค์กรก็จะมี วีซี
อืม
โอ ที่ฝังโค้ดฝังมาโครที่อันตรายเอาไว้ อ่า แล้วส่งมาให้เราเปิด
อ่า
หรือแม้แต่แค่ preview ไฟล์ผ่าน Outlook ก็โดนแล้ว <laughs> เออ
อืม
ผ่าน Outlook หรือว่า Explorer ก็คือแค่ยังไม่เปิดเข้าโปรแกรมนะ แค่ง้างเอาไว้อะ กดคลิกเดียวดูเอาไว้เฉยๆ ดู detail ข้างหลังก็ก็โดนแล้วนะ เออ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นนะครับรีบอัปเดตโดยด่วนนะครับผมเพื่อให้คอมทุกท่านนั้นปลอดภัย
นะ
อ่า
อืม
นะ ถ้าไม่จำเป็นปิดมาโครไว้ก่อนนะ
จะได้มีคอมใช้ต่ออืม
อ่า อะไรนะ
อืม
อ่ะ
รีบรีบอัปเดตโดยเฉพาะที่อย่างพวกเราที่เราใช้อ่ามาโคลนเยอะถูกไหมแต่โชคดีว่ามันเป็นไฟล์พวกเรากันเองมันส่งมาเองแต่ว่าถ้าคุณไปรับไฟล์มาจากคนอื่นคุณระวังไว้นิดนึงครับ
ใช่เออ เอออันนี้น่ากลัวมากนะฮะ
โดยเฉพาะยิ่งคนที่คุณไม่ได้รู้จักเลยไม่ใช่แบบว่าเพื่อนร่วมงานไม่ใช่อะไรนะอยู่ดีมีใครส่งลิงก์
อืม
PowerPoint มาอย่าไปกด มีใครส่งลิงก์ Word มามีใครส่งลิงก์
เออ
Excel มาอย่าเข้าไป เด็ดขาด
นะ
ทุกออฟฟิศนะโปรแกรมออฟฟิศตัวใดก็แล้วแต่ที่เขาส่งไฟล์มาอย่าเข้าไปแตะต้องอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว
เออ
มันเป็นหลักการของพวกนี้ครับพวกคนที่ประสงค์ไม่ดีทั้งหลายเลยเขาจะใช้วิธีพวกนี้แหละเขาทำมาหากินของเขาเป็นวิธีสกปรกสกปรกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็อย่าเข้าไป นะครับ ใช้งานเอาให้
อ่า
safe ที่สุดใช้กับตัวเองหรือกับคนที่เราไว้ใจจริงๆว่าเออเป็นคนที่เราสนิทสนมกันรู้รู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วส่งไฟล์ห่อต่อหากันเนี่ย ไม่ว่ากัน
อ่า
นะแต่ก็ระวังอีกทีนะเผื่อถ้าสมมติเขาโดนอยู่แล้วเขาโดนไฟล์เขาโดนโจมตีอยู่แล้วแล้วเขาส่งต่อมาเหมือนกันอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะก็ระวังด้วย
อืมก็ต้องระวังดูดีๆนะแม้กระทั่งคนใกล้ตัวจริงๆก็
อืม
ก็ต้องระวังซะหน่อยนะครับผมเออ
ระวังชนิดไม่ใช่ว่าแบบว่าเออเฮ้ยคนใกล้ตัวเขาไม่ได้ส่งอะไรพวกนี้มาหรอกนะส่งมาปึ้งเปี้ยงเขาตั้งใจจะแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยมาก็ซวย
เออไม่แน่อาจจะแฮกซ้อนแฮกก็ได้นะ เออ แบบว่า
อะไรอย่าง
ไปส่งไปส่งหาคนที่เรารู้จักโดยที่เขา เขาไม่ได้ส่งจริงๆอ่ะแต่เป็นแฮกเกอร์ส่งมา เออ อันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ
อย่างนั้นก็อันตราย
อืม
คือระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับท่านจะได้มีคอมไว้ใช้ต่อนะจ๊ะ